ครับที่แต่ละทีม หน้าหวานหน้าคมนี่กอนชราวาเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับบล็อกลงในแดนตัวเองนะครับ ใครส่งจะหมายเลขเก้านะครับเพิ่งได้โอกาสนะครับจรัสพรตัวตีบอลเร็วนะครับนี่ครับ
โอ้นี่เพิ่ง ครับ ถือว่าส่วนสูงก็ มีประโยชน์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ
ครับ นี่ครับ สองคะแนน หยอดเอาครับเกี่ยวได้ วิรวันเซตเองครับ อ่าอย่าง มุสลาได้ ตีมาหลังครับ
ได้แต้ม
ได้ครับ
ตั้งครับมารินอฟให้ขึ้น รองได้นะครับปิยนุชเอาครับเลือกให้ขึ้นบอลเร็วโอ้โห
เอาละครับ นี่ครับ จรัสพรนะครับจรัสพร
เป็นผู้เล่นที่มีส่วนสูงที่ดีของนักวอลเลย์บอลไทยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับจรัสพร
ครับ ได้โอกาสมาเล่นเนี่ยนะครับ รถ
ล้น
โดนนี่ครับมานี่ครับจรัสพรครับ
จัดการอย่างนี้ต้องจัดการจรัสพร อยู่ข้างหน้านะครับโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรที่สบาย
ครับ
หนึ่ง
ครับ อืม เอ้าเรารับบอลแรก
แก้ไขครับจรัสพร
ครับ
เขาเลือกเล่นแล้วนะครับ ให้ดิยุฟเราบล็อกได้อ้าวล้น
นี่ครับมาเอ้าล้น
โดนสิครับนี่
นี่ครับว่า จรัส
ครับจะต้องขอบคุณเขาเลยนะครับเพราะล้นข้ามมา
ครับ เป็นฝ่ามือเลยครับจรัสพร อืมเอาครับ
เอาแล้วครับ ลองได้สุริยามองมองหลอกแล้วให้นี่ครับไม่
โอ้โห บอลเซตได้ได้เป๊ะเลยนะครับตีตรงนั้นพอดีเลย
คือมีจรัสพรก็เหมือนมีปลื้มจิตอีกคนหนึ่งนะครับปลื้มจิตไม่ได้ไปนะครับ
ครับ ก็พักอยู่นะครับ
นี่เลยบอลคล้ายกันนะครับกับปลื้มจิต
ครับ สวยมาก สุริยา อืมลงครับลงอ่า ลงเต็ม อืมต้องย้ายอืมรับได้ครับมารินอฟหัวเสา เอาละครับประชาพรเกี่ยวมาได้ปิยนุช
พอ
แฉลบ มารินอฟมาแล้วครับเอ้าเซตมาข้างหลังเอาละครับ
มาอย่างนี้สบาย
อ่า
บอลเร็ว
มีครับบอลเร็วครับโอ้โห
นี่เขาเลือกเล่นช็อตผิดนะครับ
ช็อตผิดครับ
โอ้โหเขาไปเล่น
มือเซตเข้าครับ
เขาไปเล่นจังหวะสองคิดว่าเราถลำไปข้างหน้า
ใช่ครับแล้วจรัสพรครับกับโสรยาครับบอลเร็วเลย
Хорошая очередная подача. И классная атака в исполнении сбора из Голланда. Вот такое забегание. Первый темп. Ух ты, как быстро. Хороший первый темп.
двенадцать одиннадцать.